รถไม่เคยทำสีเลย นะครับรถไม่เคยทำสีน็อตไม่มีขยับนะครับเครื่อง 2.2 2,198 ซีซี 160 แรงม้าขับเคลื่อน 2 ล้อขับหลังขับเคลื่อน 2 ล้อนะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดจอกล้องถอยนะครับจอกล้องถอยแอร์ดิจิตอล มีมาครบอยู่แล้ว สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีแน่นอนว่าเป็นการจัดใหญ่ส่งท้ายปีรถทุกคันที่มาขายในช่วงนี้นะครับเป็นรถสวยดีมีคุณภาพและราคาถูกเป็นประวัติการเลยก็ว่าได้นะครับและวันนี้ผมอยู่กับรถรุ่นพิเศษอีกหนึ่งคันที่หลายๆคนมองหาพอเป็นรถมือสองแล้วราคาเข้าถึงจับต้องได้ง่ายมากนั่นคือ Ford Ranger นะครับวันนี้ผมอยู่กับ Ranger 4 ประตู Wildtrak 2.2 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ ก็เป็นสีโมเดลเขาเองเลยนะครับสี Wildtrak สีส้ม Wildtrak ของเขาเองเลยก็จะเป็นกิวหน้าตัว Minor Change แล้วนะครับก็คือปี 15.16 หรือว่าปี 2559 นะครับ T6 ที่มีการเปลี่ยนหน้าแล้วเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ในบรรดารถกระบะ 4 ประตูถ้านับรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษเนี่ย นับรุ่นย่อยใส่กันเนี่ยนะครับ Wildtrak ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากตั้งแต่ออกตัว T6 มาเมื่อปี 55 นะครับแล้วก็มา change ในปี 5859 ซึ่งตัวนี้เป็นปี 59 2.2 ออโต้ และที่สำคัญที่สุดก่อนที่ผมจะไปพูดถึงสเปครถออปชั่นนะครับเอาเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคากันก่อนเผื่อใครดูคลิปอยู่แล้วเห็นแล้วว้าวตัดสินใจเพราะว่ารถที่ส.ศักดามารีวิวมั่นใจว่าสวยทุกคันแน่นอนนะครับ เรื่องของราคาเอาไปก่อน ไปเช็คราคาตลาดไปทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมขายราคา 459,000 บาท สวยสุดถูกสุดนะ เวลานี้ 459,000 บาทรถใหม่ตีซะว่า Wildtrak 900,000 ปลายตีว่าล้านหนึ่งนะครับประหยัดไปมากกว่าครึ่ง ประหยัดไปมากกว่าครึ่งได้กระบะรุ่นพิเศษ4ประตูเกียร์ออโต้จุดขายมีอะไรเพิ่มนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องยนต์กันก่อนนะครับแล้วก็ FC หลายคนบอกว่าเวลารีวิวให้ส.ศักดาสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับจะได้รู้นะครับว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์นิ่งๆเงียบๆเพราะว่าพิมพ์นี้ถามว่า จริงๆแล้ว ในตัว Wildtrak โดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่ที่หลายคนเห็นเว็บแรกก็จะเข้าใจว่าเป็นตัว5สูบ 3.2 แต่การทำการตลาดของ Ford ณตอนนั้นมีเครื่อง 2.2 ที่แต่งเป็นชุดแต่ง Wildtrak มารุ่นนี้ก็ขายดีเช่นเดียวกันนะครับและที่ผมไปคือเป็นมือ2นี่ราคาถูกมากกว่าครึ่งและคันนี้ก็จะบอกว่า คันนี้รถที่อุบล นะครับรถที่อุบลเอ่ยชื่อได้นะครับเอ่ยชื่อได้รถเพื่อนเจ้านายผมนะครับรถเสี่ยจอยเมืองอุบลนะครับเอ่ยชื่อได้ถ้าเสี่ยจอยมานี่ฟ้องผมไม่ได้หรอกนะครับรู้จักกัน <laughs> รถที่อุบลรถสภาพสวยมากต้องว่ารุ่นนี้เนี่ยรถปี59 6-7 ปีที่ผ่านมา รถไม่เคยทำสีเลย นะครับรถไม่เคยทำสีน็อตไม่มีขยับนะครับเครื่อง 2.2 2,198 ซีซี 160 แรงม้าขับเคลื่อน2ล้อขับหลังขับเคลื่อน2ล้อนะ สวยเดิมเครื่องเดินเรียบนะครับเพราะว่าคันนี้ยังเป็นเดิมหมดยังไม่มีการเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรเพราะว่าวิ่งแค่ 140,000 กิโลนะรถได้ทั้งสภาพได้ทั้งเลขไมล์ได้ทั้งราคา นะ 459,000 บาทเป็นไงนะผมบอกเลยว่าได้รถรุ่นนี้สีนี้กับรถที่สวยเดิมกิ๊บกิ๊บอย่างนี้4ประตูออโต้รุ่นพิเศษหาช้าไม่ทันแน่นอนนะครับถ้ายังไม่พอนะถ้ายังไม่พอนะการแต่งสไตล์ Wildtrak ก็จะมีตีซุ้มล้อนะครับที่เป็นชุดแต่ง มาจากโรงงานอยู่แล้วนะตัวนี้นะ ยางใหม่4เส้นเอาไป นะครับยางใหม่4เส้นก็จะเป็นแม็กตรงรุ่นขอบ18อยู่แล้ว เพิ่งเปลี่ยนมาวิ่งยังไม่ถึง10กิโลเลยนะครับ ใช้งานยาวๆสำหรับคนที่เฮ้ยบอกว่าเอ้ยแบรนด์หลักอาจจะแพงไปแต่ไม่เป็นไรผมมี Wildtrak ขาย 450,000 เร้าใจไหมล่ะครับ 2.2 ออโต้ นะ นี่ให้ดูมุม 45 องศานะครับถอยมาดูที่มุม 45 องศา ดู Wildtrak ต้องดูที่มุม 45 องศาเพราะว่ามันจะเห็นรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเป็นชุดแต่งซุ้มล้อเป็น roll bar และที่สำคัญคันนี้มี rack หลังคาแล้วก็ roller shooter ปิดหลังให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละ step ก่อนอื่นมาดูภายในกันก่อนเพราะว่า ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ ของรุ่นนี้ ก็คือเบาะที่เป็นเบาะ two-tone ดำส้มด้ายส้ม คือถ้ารุ่นนี้ถ้าใช้ไม่รักษา สีเบาะมันจะงอกเร็วมาก และตัวหนังที่ มันจะแตก นะครับมันจะแตกมันจะทรุด ซึ่งเหมือนที่ผมบอกคันนี้เป็นรถที่ใช้รักษา ตัวเบาะ Wildtrak รุ่นพิเศษ แล้วก็ไมล์แค่ 148,000 กิโล นะครับ 148,000 กิโล ก็แน่นอนเมื่อเป็นรุ่นพิเศษฟังก์ชัน option ก็ต้องได้มาครบอยู่แล้วนะครับต้องได้มาครบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น cruise control นะครับ VSC เกียร์อัตโนมัติ 6 speed จอกล้องถอยนะครับจอกล้องถอยแอร์ดิจิตอล มีมาครบอยู่แล้ว ก็พูดง่ายๆคือตอนนี้เป็นเจ้าของในราคา 450,000 ได้ 4 ประตูเกียร์ออโต้รุ่นพิเศษ รถสวยประวัติดี สีเดิมทั้งคัน นะก็บอก ส่งท้ายปีจัดหนักๆอยู่แล้วนะครับผมมั่นใจว่าราคาตอนนี้ครบถูกดีและได้รถสวยด้วย นะครับถ้าไม่สวยจริงนี่ส.ศักดาไม่ให้ลงช่องไม่มารีวิวด้วยตัวเองแน่นอนนะครับเดี๋ยวเสียชื่อนะครับเดี๋ยวเสียชื่อภายในนะเบาะแถวหลัง สวยกิ๊บ ก็จะต้องบอกว่าหลายๆรุ่นเนี่ยนะครับพยายามที่จะออกแบบภายในมาเหมือนกับตัว Wildtrak นะเพราะ Wildtrak เองเนี่ยถือว่าทำมาสวยตั้งแต่ที่ผมบอกเลยทำมาสวยตั้งแต่ตัวแรกในกิวแรกเลยก็คือ T6 ที่ออกมาปลายปี 5556 ใช่ไหมก็สวยเย็นมารุ่นนี้แต่รุ่นนี้คือจะเป็นหน้าหล่อนะครับหน้าหล่อหน้าหกเหลี่ยมคางหมูหรือแปดเหลี่ยมคางหมูแล้วแต่เรียกกันเป็นหน้าหล่อแล้วนะนี่คือ ภายนอกและก็ภายในนะเครื่องยนต์สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องแล้ว รถปี 59 ไมล์140,000ยางใหม่ 4 เส้นสีเดิมทั้งคันนี่ปกติรุ่นนี้จะมี ในตัวถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัว 3.2 ที่เป็นท็อปสุดที่ชื่อรุ่นว่า Roller Shooter ตัวนี้แต่งมาเพิ่มให้นะครับปิดกันขโมยมีกุญแจล็อกเทคให้เรียบร้อย นี่ ครบจบอย่างนี้นะครับนี่ใส่ท้ายลมดำ LED มาปกติ LED จะเป็นรุ่นใหม่ นะครับใส่ท้ายลมดำ LED มานะก็มีแต่งบ้างเล็กน้อยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เป็นรถ part เดิม นะเป็นรถ part เดิมรถบ้าน ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมด ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดกับรถที่สวยประวัติดี นะใครที่ชอบอย่างไรมีหรือว่ามีรถเก่าอยากจะมาแลกมาตี turn ก็ยินดีนะครับ Wildtrak คันนี้ผมเชื่อว่าราคานี้สภาพอย่างนี้อยู่ไม่นาน นะครับอยู่ไม่นานสนใจ contact ส.ศักดาขึ้นตามล่างคลิปปกคลิปและก็ทวนกันอีกทีนึงเผื่อโทรผิดเบอร์นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกัน 0840369999 นะครับ 0840369999 นะเดี๋ยวให้ดูมุมอีกมุมหนึ่งนะครับมุมด้านหลัง 45 องศาอีกรอบหนึ่งให้ดูความหล่อของคันนี้ ความสวยของคันนี้ ใครชอบ ช้าไม่ทัน เพราะว่าคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ ครบองค์ประกอบสำหรับรถมือสองคันหนึ่งควรจะมีคือ 1 คือราคาที่เหมาะสมคุ้มค่า 2 คือรถสวยรถบ้านประวัติดีสีเดิมทั้งคัน อีกอย่างหนึ่งคือ ยางใหม่อีกอย่างหนึ่งคือ ไมล์น้อย 459,000 บาท บอกเลยว่าช้าไม่ทันนะฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมที่ส.ศักดากับทีมงานมาถ่ายทอดสดถ่ายรีวิวนะครับในทุกแพลตฟอร์มที่เป็นของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็ฝากติดตามกด sub กดไลค์กดแชร์หรือกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่ขายไม่ว่านะครับแต่โอกาสหน้าเราจะดูแลกันแน่นอนเพราะว่าถ้าคุณชอบเรื่องรถเราคือพวกเดียวกันสักวันหนึ่งเราจะได้เป็นลูกค้ากันนะฝากรถอีกหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์ Ford Ranger Double Cab 2.2 Wildtrak Auto ขับ 2 ปี 59 459,000 บาทช้าไม่ทันสวัสดีครับ